สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่องเบิ่งแล้วรวย channel ค่ะ พี่น้องคะมาพบมาพ้อกันกับแอดในเช้าเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนกันยายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการตามหาตัวเลขแนวทางดีๆ เด็ดๆ ดัง ๆ นะคะมื้อนี้พาพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนมาติดตามรับชมรับฟังตัวเลขแนวทางจากปู่ สามแปด นะคะพ่อแม่พี่น้องคะเอามื้อนี้ตัวเลขของปู่ สามแปด อ่าสิมีตัวใดแน่พ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกันค่ะ ปู่คะกราบนมัสการค่ะ
เออเจริญพร มันบ่มันมาตัวเก่ากัน
ค่ะ มาตัวเก้ากันบอกปู่
นี่เลยนี่นี่มานี่มันบ่
อันนี้หาโตบ่คะปู่
เออนี่หาตัวมีซุ่มนี่นี่นี่
เอาคือมีหกโตบ่นี่ปู่
บ่ตัวนี้หก
ค่ะ
มันมาเข้ากันนี่นี่
โอ้มันมาหาเข้ากันกับหาโตบ่คะปู่
เออเออนี่เข้า มีหกมีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสามเท่านี้ อันนี้หกตัวมีหาน้ำ
โอ้โอ้มันคือกันกับ
มันเข้ากัน
อ๋ออ๋อเดี๋ยว หนูหนูจดก่อนค่ะ
วันนี้ก็บ่พิจารณากันก็ได้
อืม
มันมาลัง
ค่ะปู่
นี่เด่นศูนย์สามนี่บางหัน
ค่ะ
ศูนย์สาม นี่มาหอดกันนี่บางหันก็ได้นี่เขาศูนย์สาม มาตัวเดียวกัน
เอาปู่เอามันมันคือตัวเดียวกัน
เออมันลงมาได้ตัวเก่า
มันมาได้ตัวเก่าบ่คะปู่
เออนี่เห็นได้ตัวเก่ามาหอดนี่ตัวนี้แต่หาก่อนก็มาหอดนี่หาตัว
เออ
นี่ไปแล้วอันนี้
ค่ะ ค่ะ ซึ่งอันรุ่นที่มันเลขหาตัวที่มันมีศูนย์กับสามแม่ปู่
เออนี่ละนี่ละนี่ละ
อันนี้บ่คะ
เออนี่ละนี่หอดนี่นี่นี่เด้
เออ
นี่แหละนี่นี่หอดนี่นี่หาก่อน
ค่ะ
หอดนี่มันก็หอดศูนย์สามบัดบ่มีแต่หาไปมาหาก่อน
ค่ะ เออฮากว่านี่มันบ่มีหา
บัดนี้คือกันมันได้ตัวเก่ากัน
ได้ตัวเก่า ค่ะ หนูจดออกก่อนค่ะปู่
เออ มาสองตัวบ่พิจารณาเลยมันพิจารณางวดหาตัวพิจารณาออกแปดสามเท่านั้นนอกนั้นบ่ทันพิจารณา
โอ้ จ้ะ โอ้อันบัดนี้มันมันก็เลยได้ตัวเลขเดียวกันเนาะปู่เนาะ
เออมาตัวเดียวกัน
ค่ะ
ซุ่มเจ็ดตัวมาสองตัวบ่พิจารณากัน มันมันมาเก้า ห้าเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เก้ามีสามตัว
อืม
เด็กลางเด็กลาง
เลขรางรางมีอย่างไรก็ครับปู่
นี่ หลักทิพย์มันห้าเจ็ดศูนย์
โอ้รางนี่หลักสิบ
ห้าเจ็ดศูนย์
หลักสิบ
ห้าเจ็ด
ห้าเจ็ดศูนย์จับคู่ตัวใดครับปู่
เก้ารับหน่วยตัวเดียว
หลักหน่วยนี่หน่วยนี่เก้า
เออหน่วยตัว
ปู่กระจับห้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าป่ะครับปู่
เออนั่นแหละลัง
ล่าง ห้าเก้า
นี่มันมาเข้าตัวนี้แล้ว นี่มันจะพิจารณานี่ก็ได้
พอครับปู่
มันยังหลายตัวนี่แหละมันมาเข้าตัวนี้เด่นนี่เดียว
จ้า
ห้านี่หลักสิบมันเทิงๆนี่
ค่ะ
ห้าเก้านี่ เจ็ดเก้านี่มันเข้ากันสามตัว
ค่ะ
ศูนย์เก้านี่มีเท่านี้เข้ากันสามตัว
เออ
นี่เด็กบางหันนี่เดียวนี่นี่
ค่ะ ค่ะ
นี่เดียวเจ็ดห้านี่
ค่ะ
นี่ก็ แปด สามมันจะพีเสียโลนี่หกตัว
เออ
มันจะพีเสียเออนี่ปีที่สองนี่มันหลายตัว
อันนี้ล่าง เออ มันถึงหลายตัวบ่ติปู่
อืมเอาเข้ากันตัวใดมันเข้ากันจะค่อยเอานะ
จ้า อืม บัดนี้เลขบน มีระบบบอกคะปู่ บน
บนก็ นี่บนก็ได้
ค่ะ
ศูนย์
บน
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
ศูนย์ห้า ศูนย์แปด
นี่เลยนี่พวกนี่ เอาเท่านี้ละนี่นี่เรียกบนนี่ นี่นี่พวกพวกอยู่นี่
โอ้ย อืม
นี่ศูนย์
ค่ะ
ห้าศูนย์แปด หนึ่งสามนี่แหละกันมา
ศูนย์ห้าศูนย์แปดหนึ่งสามบ่ค่ะปู่
มันยังบ่ใครออกวะ เออเออ
หนึ่งสามนำเนาะ
เรียกหนึ่งสาม
ศูนย์ห้าศูนย์แปด
เรียกอีนี่หน่อยบอกว่าหันมันบอกศูนย์สาม
บ่
เออบาดนี้หนึ่งสามหนึ่งสามเห็นมา
อีอีน้อยๆมาจากทางไหนคะปู่
หลานลูกหลานอยู่หัน
โอ้ร้านปู่บ่คะ
ว่าหันเขาก็ถือศูนย์สามนี่ มันมันเบิ่งนี่มันมันว่าศูนย์สามมันมีบ่ใช่ก็มันก็มีพอดีแล้วนี่ศูนย์สามเห็น
อืม น้อยๆจักปีแล้วครับปู่
อืมนี่น้อยนึง
ติ โอ้งวดนี้เพิ่นอันน้อยๆนั่นบอกหนึ่งสามบ่ครับปู่
แม่นน่ะ
โอ้
หนึ่งสาม นี่นะตัวมันตัวมันว่าพิจารณาผู้ว่าลัง
จ้า
นี่เนี่ยนี่นี่นี่ มาใส่นี่นี่ว่าหันก็ดีผู้เอาเจ็ดนี่เด้
ค่ะ
เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์ผู้ยังว่าหลัง
จ้า
บ้านนี้เก้านี่
โอ้มาเก้า
เออนี่นี่มันบ่ทันพิจารณา
อันอันนี้ล่างล่างเนาะครับปู่เนาะ
เออนี่ก็ล่างนี่
เจ็ดแปดเก้า
อืมบ่พิจารณาเองก็ได้
ปู่ปู่อันนี้มันสิเป็นอันสิบแม่นบ่คะ
หน่วยกูเอาหน่วยใส่เด้นี่เด้มันเป็นทิศเป็นหน่วยหรอวะแต่ว่าให้มันมาเข้าเก้า นี่มันมาเข้าเข้าเก้ามันเก้ามันหลาย
ค่ะ
ปูได้ปูเลยว่าช่วงนั้นมันมันเป็นลักหน่วยนะ ช่วงนี้เก้าตัวเดียว
ค่ะ
มันก็มาถือ มาเก้าถือนี่ก็มาเข้ากันมันก็
อืม
เป็นเอาละ เป็นทิศเป็นหน่วยหรอวะ
จ้า
นี่เท่านั้นล่ะแต่ว่าปูมันใจลักหน่วยเนี่ยฮะ
ค่ะ
ก็ มันมามันมาเขาซุ่มนี่
ปู่มั่นใจเก้าหลักหน่วยงวดนี้
ไม่แม่นหรอกเขาแล้วมั้ง
เออปู่แล้วมั่นใจเก้าหลักหน่วยเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่าตัวเลขเลขห้าตัวเอาเดี๋ยวค่ะมาเลขห้าตัวขนาดพระนี่จดอยู่มีมีตัวใดนะคะปู่มีหกแปดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้าหนึ่งสาม ห้า ขนาดก็ลืม
โอ้จะเกิดดิ
มาได้จดค่ะจดตาจับคู่
โอ้
หกแปดศูนย์ หนึ่งสามห้า
เออเออเดี๋ยวเออ แม่นละ
หก แปดศูนย์มันได้คือคือจังหวัดมึงนึงหันเนาะค่ะปู่เนาะ
เออนี่แหละนี่ คันคันมาหกมันคือเป็นหกแปดมีเท่านั้นแหละตัวหนึ่ง
เออหกแปด
ศูนย์ห้าศูนย์หกหกแปดกับหนึ่งสามเด็กอีกหน่อย
ศูนย์ห้าศูนย์หกหกแปดหนึ่งสามน้ำสำหรับเลขบนเนาะค่ะปู่เนาะ
เออ เออ นี่สองตัวเป็นมาลางนี่แหละปูมันใจเก่ามันมาเข้ากันนี่ห้าก้อนเจ็ดเอง
ค่ะ
สองตัวนี่บ่ได้เสียเทียน
โอ้ จ้ะ
มาลองน้ำกันไปเก้าศูนย์ศูนย์เก้า
อืม
นี่
มันมันเคยออกนำกันอยู่บ่คะปู่
นี่เด้ศูนย์เก้า ออกน้ำกันศูนย์เก้า
ค่ะ
ท่านเสียดิ
อ๋ออันนี้บ่ทันได้ผิดจักเทื่อเนาะค่ะปู่เนาะ
บ่สองตัวมาตัวนี่
ค่ะ
ท่านพิจารณา นี่แหละอันหกตัวนี่มาเข้ากันก็ปูสิมัก มาเข้าอันซุ่ม เฮ็ดใบหกตัว
ค่ะ
บ่พิจารณา
ค่ะ
หกตัวเลขล่าง
จ้ะ
บ่พิจารณา อันนี้คือกันอันนี้คือกันเครื่องนี่เจ็ดตัวก็บ่พิจารณานี่ก็ได้มาสองตัว
อืม
มาเข้านี่เจ็ดเก้าห้าเก้าศูนย์เก้า
จ้ะ
เข้ากัน มาเข้ากัน
อืม งวดงวดที่แล้วนี่เพิ่นถามหาตัวนี้ล่ะหาตัวนี้ล่ะเพิ่นว่ามันเป็นเลขห้าตัวว่าซั่น
อันนี้เด้อคันมักคันมักที่ไทยเด้อมีเท่านี้เด้อผู้ผู้มักเนี่ย
ค่ะ
ห้าสี่นี่ล้างเด้อนี่
จ้ะ
ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่คันมักถ่ายล้างได้สี่เด้อ
เออ
มันจะมีคู่หนึ่งคู่งวดคู่งวดอยู่นี่
ค่ะ
ห้าสี่จังซี่
ค่ะ
มา หกสี่
หกสี่
เจ็ดสี่ ศูนย์สี่เก้าสี่แปดสี่ไม่ส่วน
โอ้มันมันมันแต่ละแถวนี่อันนี้ก็มาตัวหนึ่งอันนี้ก็มาตัวหนึ่งมันสิออกใส่กันเนาะปู่เนาะแต่
สิบหน่วยสิบหน่วยบ่ผิดจักเทื่อ
สิบหน่วยเออ
นี่เลยแหละนี่
ค่ะ
นี่เด้อนี่ห้าเจ็ดนั่นเห็นบ่
จ้ะ
ห้าเจ็ดนี่เด้อ
ค่ะ
นี่ก็นี่เด้อศูนย์เจ็ดนั่น
ค่ะ
คู่หนึ่งนี่นี่ก็ศูนย์สามนี่
จ้ะ
นี่ก็หนึ่งศูนย์นี่
อืม
นี่คือกันแล้วนี่นี่ห้านี่
ค่ะ
แปดนี่
จ้ะ
เป็นนี่คือกัน
ศูนย์เก้านี่ปู่
ศูนย์เก้า
จ้ะปู่
อันนี้ก็ศูนย์หก นี่ก็ศูนย์สอง
ค่ะ
อันนี้คือกัน เก้าสอง
ค่ะ อืม
นี่มา
ค่ะ โอ้สิบหน่วย
ที่เมื่อนี่หก
ข้างบนนี่สิบ
เออหก
ข้างล่างนี่หน่วย
หนึ่งนี่มา
จ้ะ
นี่ก็ห้าสาม
จ้ะ
หนึ่งสี่
ค่ะ
สี่สอง
ค่ะ
นี่เขาถึงเขาว่ามันออกแล้วแปดสามเขาก็ถึง
แปดสาม
เออนี่เขาก็ถึงแปดสามเบ็ด
จ้ะ
นี่ก็นี่เจ็ดห้า
อืม
นี่งวดนี่มันเขาลักทิพสามตัว
โอ้โอ้หนูจดกันนะอันนี้ อันนี้ อันนี้ล่างเนาะค่ะปุ้นเนาะ
บ่ผิดจะเสียดินี่คันบ่มีนี่บ่ถึงดินี่
เออ แถวบนนี่แถวแถวบนสิบ
เออ เออนี่
แถวบนหลักสิบแถวล่างนี่หลักหน่วย
เออนี่คันบ่มีส่วนบ่ถึงดิ
เออตรงเมืองนี่นี่เนาะปุ้นเนาะ
คันมักที่โอ้คันมักที่ไทย
ค่ะ
ผู้มันลักทิพมันคือห้าเจ็ดศูนย์นี่
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวหนูค่ะ
เหลือหางที่เหลือคันมักที่ห้าสี่ตัวเดียว
ค่ะ จ้ะ โอ้ค่ะปูค่ะ
ลัง ห้าสี่
ค่ะ
เจ็ดสี่ศูนย์สี่นี่คันมักที่มีส่วนเอาสามตัวส่วน
อืม
คือหลักที่มันมีสามตัวเท่านี้
สามตัวทั้งหน้าเลยเนาะค่ะปูห้าหกเจ็ดเนี่ยเนาะ
เออนี่เออนี่ เออนั่นแหละมันเข้ากัน
ค่ะ
ห้าหกเจ็ดเอาใส่สี่สิมักตัวเดียวเหลือคันมักที่มีสามคู่เท่านี้มักที่
อ่ะ สี่ จ้ะ อืม
นี่ห้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่เนี่ยนี่แหละ
ค่ะ ค่ะ โอ้
โอ้นั่นแหละมีส่วนมีสามคู่
ค่ะ
เดี๋ยวกูเกี่ยวซุ่มเอาหลักทิพย์ให้เบิ่งมันหลักทิพย์ล่าง
โอ้อันนี้ก็เขาดีคือกัน
ของดี
อืม ค่ะ
เจ็ดเออเจ็ดเก้าสองนี่บางหันนี่
ล่าง จ้ะ โอ้สิบล่าง
นี่งวดนี่นี่
เออห้า
นั่นมีเท่านี้
ค่ะ
มันเข้ากันมันเข้ากันมันทุ่มหกตัวมีสามตัวเท่านี้
ห้า จ้ะ
นั่นแหละนี่เดี๋ยวเบิ่งเยอะจะหลวดด้วยนี่ลักทิพย์มันนี่
ค่ะ อืม
นี่เด็กแปดนี่ก็สองนี่เห็นไหม
ค่ะ
ศูนย์สามนี่
ค่ะ
แปดแปดสามออกน้ำกันสับนี่
จ้ะ
แปดสามนี่ก็สามหกนั่นมึงโดนลักทิพย์มัน
จ้ะ
เก้าสองนั่นลักทิพย์มันมัน
อืม จ้ะ
นี่ก็นี่คือกันอันนี้สามศูนย์นั่นนี่ก็เจ็ดนี่นี่ก็ห้าออกน้ำกันห้าเจ็ดนั่นมันนี่นี่ก็ศูนย์เนี่ยออกน้ำกันอยู่เลยศูนย์เจ็ด
มานำกันติ ค่ะ ศูนย์เจ็ด อืม
ลักสิบ
โอ้ อันนี้ออกออกนำกัน
ตลอดเลย
โอ้ อันนี้สิ อันนี้สิเป็นหลักสิบตลอดนะปูเนาะ
เออลักสิบตลอดเลยนั่นแหละมาเขา
โอ้งวดงวดงวดนี้หลักสิบ
นี่เด้
หลักสิบห้าเจ็ดศูนย์
เออ นั่นแหละกันมักที่มีสามตัวนี่ห้าสี่ล่างนี่สิเนี่ย
โอ้หลักสิบเสียหลักสิบล่าง
เจ็ดอืม
อันนี้หลักสิบ
บ่ผิดเสียดิลักสิบด้วยนี่
เออหลักสิบห้าเจ็ดศูนย์ล่างห้าเจ็ดศูนย์อันนี้สิบล่าง
นั่นแล้ว นี่เนี่ยขันมักขันมักสี่อย่างที่มีสามคู่ห้าสี่เจ็ดสี่ศูนย์สี่
อืม
มีส่วนเก้าท้ายที่กะห้าเก้าเจ็ดเก้าศูนย์เก้าเนี่ยมีส่วนนี้ปูมัก
โอ้หลักสิบมันสิมีสามตัวนั่น
มีส่วนนี้มันตลอดด้วยตลอด
จ้ะ อ๋อจ้ะปู
นั่นแหละ
ถ้าว่าถ้าเอาหลักสิบสุถ้าเอาหลักหน่วยสุนี่มันจับใส่กันจับใส่สิบสิบสามอันนี้นี่เนาะ
เออสามตัวเท่านั้นบ่ท่านพิจารณาได้สามตัว้
โอ สามตัวนี้ห้าเจ็ดศูนย์นี่เนาะสิบล่างนะครับปุ๊
นั่น
จ้ะ
นี่เดียวว่าหันนี่ละนี่
จ้ะ
น่ามาเป็นลักทิพย์อยู่นี่ออกมามาออกน้ำกันนี่
ค่ะ อืม
นี่ก็บ่พิจารณา
ค่ะ
นี่ นี่เดี๋ยวอันตัว ตัว ตัวเก่งมันนี่แหละ
ค่ะ จ้ะ
นี่สิบนี่สิบล่างหน่วยล่างบวกห้าคงที่เท่านี่ในสามตัวเท่านี้
โอ
มันสิบ่ผิดจังเฮียนี่
้ ค่ะสิบล่างบวกหน่วยล่างบวกห้าคงที่
นี่ เออนี่นี่ได้เท่านี้ ได้สามตัวแล้วก็นับต่อลงไปเจ็ดแปดเก้าเท่านี้
อ๋อ
นี่บางหันเนี่ย หกเจ็ดแปดนั่นก็มาเจ็ดนับก็ หนึ่งสองสามนี่นี่ตัวนี้
อืม
หนึ่งสองสามขึ้นมานี่นี่แปดสาม
จ้ะ ปูปูอันนี้สูตรหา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 หลักใดคะนี่ปูนี่
นี่ นี่ได้ล่ะชุดนี้สามตัวนี่มันติดสามตัวมันบ่ผิดตะเคียน
สามสามตัวหลักหลักหลักหน่วยบ่คะปู
นี่ เออมันจะเป็นลักหน่วยลักทิพย์นะสามตัวแต่ว่าสามตัวมันบ่ผ่านจักเทีย
โอ้หลักหน่วยหลักสิบ โอ้
นี่เด็กนี่สูตรมันสามตัวเสน่ห์
โอ้
นี่
สิบล่างหน่วยล่างบวกหาคงที่
เออเท่านี้นี่
จ้ะมันสิได้
นี่เด็กมันจะถือคุกงวดด้วยนี่
อ
เนี่ยถือืเงาๆเดียวนี่พวกยังบ่เห็นหลายมากนี่
ม จ้ะ จ้ะ
เนี่ยมือเลย ออกน้ำกันกอกนี่นี่แหละนี่
ค่ะ
เก้าศูนย์นี่ศูนย์เก้านี่มันออกมา
จ้ะค่ะ ค่ะ
นี่ก็นี่เด็กนี่เจ็ดแปดเนี่ยมึงยังถือบ่ผิดจักงวด
ค่ะ อืม
แต่บ่มีวันนี้บ่ถือเลย
จ้ะ จ้ะ
นี่ติดซุ่มเนี่ย
ค่ะโอ้อันนี้เป็นทั้งสิบทั้งหน่วยเนาะค่ะปูเนาะ
เออนี่นี่สามตัวบ่ผิดจักงวด
จ้ะ
เจ็ดเจ็ดแปดเก้าปูมาเก่ายังมานี่มันเขาเก่าหลายแห่ง
โอ้ปูเขาเก่าปูมาเก่าหัวนี้
นั่นแหละยังมาบ่มาคันมักที่ท้ายจังซี่ก็ห้าทีตัวเดียวเท่านั้น
จ้ะ ค่ะ อืม
ห้าทีล่างเท่านั้น
ค่ะจ้ะปู
ห้าทีเจ็ดที ศูนย์ที คันมักทีมีส่วนนี้แล้ว
จ้ะ
นี่แหละ
อืม
นี่นี่เอาลักทิพย์นี่ไปใช้เลยบ่ผิดจักเทียนี่
เออสิบนี่
ปูมักเก่าแล้ว
งวดนี้ จ้ะ
ล่างอย่างเดียวเดี๋ยวนี้ได้ห้าเจ็ด
จ้ะ อืม
มันมาเข้าอันซุ่มซุ่มหลายๆตัวอันผู้บอกมา
จ้ะ
หกตัวนี่ก็บ่ผิดจักเทียนี่จะว่าเงาดิมันลืมข้าวเขาดินี่
จ้ะ
อันมองวานหกตัว
โอ้หกตัวงวดนี้มันมันผ่านมาคือกันเนาะปูเนาะ
นี่เดียว
ค่ะ
อันนี้คือกันก็มา
โอ้ปูปูมากบ่คะหาสีล่าง
มักอยู่มักอยู่หาที่ตัวหนึ่งกับ หาเก้าเจ็ดเก้าเท่านี้ปูมักเนี่ย
โอ้ปูปูมักหาสี่หาเก้าเจ็ดเก้าอันนี้เป็นล่างเนาะค่ะเนาะปู
เออนี่แหละ เออเนี่ยนั่นแหละ
ปูมักอันนี้เด้อพี่น้องมักส่วนตัวหาสี่ เอาล่างที่ทั้งนี้ตัวนี้
หลัง
ล่างที่ทั้งนี้ ห้าสี่เอาเพิ่มห้าสี่ห้าเก้าเจ็ดเก้าฮะ
นี่ นี่นี่ เดี๋ยว นี่นี่กว่าปุริมามันโกงกันเดี๋ยว
ค่ะปู จ้า
ห้าสี่ ห้าสี่
ค่ะ
กันมักสี่ตัวเดียวมักเท่านี้
จ้ะ
มักหาที
ค่ะ
กันมักเจ็ดทีก็เอาได้เจ็ดทีศูนย์ทีเท่ามีสามตัวเท่านี้หลักสิบมัน
ค่ะ ค่ะ
ห้าเจ็ดศูนย์เท่านี้ หลักสิบลัง
อืม ค่ะ
นี่เอามาใส่นี่ปูมักมักทีกับเก่าเนี่ยมือถ่ายมัน
ค่ะ
แค่นี้
จ้ะปู่
ปูแต่ว่ามักเก่าแห้งตัวเดียวเจ็ดเก้าเนี่ยตัวหนึ่งตัวนั้น ตัวมักแห้งดีเจ็ดเก้า
โตมาข้างเจ็ดเก้า
เออนั่นแหละล่าง
จ้ะ ล่างปูมาเจ็ดเก้า
นี่แหละกัน คันไฟซื้อให้ติดอยู่นี่ล้วนแต่บ่มีนี่บ่ถือเรื่องนี้ปูบอกให้ตลอดเลยเงาแห้ง
จ้ะ ค่ะต้องเอาซุ้มนี้
แต่ว่ามีอันแนวละหกตัวหลาย แต่แต่ว่าแห้งหลายสูตรแห้งจับเอาตัวแรมเข้ากันเอาเท่านั้น
จ้ะ
ตัวนี้เฮ็ดเพียไว้
อืม อันนี้ล่าง
ล่างเฉพาะเลย
จ้ะ เฉพาะล่างโดยเฉพาะเลยนะปูเนาะ บนตัวปูปูมากตัวใดบนพิเศษนะคะปู
บนตู้ มักมักศูนย์นี่แหละศูนย์
มากศูนย์นี่ติคะ
มักศูนย์ห้าศูนย์แปด
อืม
หกแปดเนี่ยนี่เป็นสามตัวเนี่ย
โอ้ปูปูมักสามคู่นี่ ศูนย์ห้าเออปูกับมักอันศูนย์ห้าศูนย์แปด หกแปด
เรียกเรียกเรื่องหน่อยมามือที่ซ้ำพอเหลือตัวเดียวครับเห็นบ่หันบ่หันเห็นบ่มาศูนย์กับหนึ่ง
อืม ค่ะ
ออกมาศูนย์เขาก็ถือศูนย์สามเนี่ย
เออเนาะ
พอถือศูนย์สามเนี่ยเขามาเบิ่งใช่นี่แหละ
จ้า
เขามาเบิ่งใช่ทุ่มมันเลข ผู้ว่าเลขหกตัว
ค่ะ
หกตัวมาสองตัว
จ้า
นี่เลขเขาก็มาเบิ่งใช่เนี่ยเลขมากยังได้เขาออกมาเบิ่งรถนี่
อืม
เอามันมีศูนย์สามตัวนี่เขาก็ถือศูนย์สามแบบนี้
ค่ะ โอ้ค่ะปู
หนึ่งกับศูนย์มันมาตัวหนึ่งของเขา
จ้า
ของมันคือศูนย์สาม
ค่ะ
เขาหยิบ เดี๋ยวนี้เขาก็เบิ้งไว้แล้วว่าแต่ว่า
อืม
คันเลขเขามาเขาเขาก็อยู่มาใส่ซุ่มสองตัวนี้ บนบนล่างนี่แหละ
ค่ะ จ้าปู
มาตัวนี้
โอ้
ว่ามักอยู่ก็มักศูนย์ห้าศูนย์แปดหกแปดส่วนสามตัว
ค่ะ ค่ะอืม
เลขเล็กน้อยอีน้อยหนึ่งสามเดี๋ยวมันตัวบ่มัก
หนึ่งสามพันมีในหันเนาะ
บ่มีบ่มักไป
ปูบ่มักแต่ว่ามันมีในหันเนาะค่ะปูเนาะ
มันให้หนึ่งสาม
จ้า
มัน ต้นตะเคียนเสาต้นตะเคียน
บ่ อ๋อ
นี่เลขเลขหนึ่งนี่เลขหนึ่งมาเห็นว่า
อ๋อ
นี่เลขสามมาเห็น น้อย
อืมน้อยๆเตี้ย
เอาก่อนศูนย์สามเดี๋ยวมันถึงศูนย์สาม
เออค่ะปู
นอนหุ่นเมียขึ้นศูนย์สามศูนย์สามศูนย์สามอยู่นี่น้อย
เตี้ย น้อยๆดิบ่ทันได้ถึงสามปีปูบ่ทันได้เข้าโรงเรียนบ่คะ
บ่ บ่บ่ กำลังเห็นน้อย
จ้า
มันเห็นกำลังปานเป็นนะ
จ้า
ศูนย์สามศูนย์สามมันหาก่อน
กำลังเห็นตากำลังเห็นเนาะปูเนาะ
เออศูนย์สามศูนย์สาม ออกกันศูนย์สาม
<laughs> ออกอีหลีเต็บบ่
ออกมาอย่างนี้
จ้า
มาเบิ่งเว้นก็พอดีศูนย์สาม
เข้ากันเป๊ะติ
อยู่นี่แน่มันมีหนึ่งสามอยู่แต่ว่ายังบ่มักเดี๋ยวปูว่ามันบ่
<laughs>
บ่ออกเสียมนะ
จ้าปู
ตัวบ่มัก
<laughs> ค่ะ
อืม
จ้า
นี่แหละมีส่วน
จ้า อ่ะปู่คะขอบคุณนะคะปู่กราบนมัสการค่ะสาธุค่ะ
เอ อสาธุเจริญพร นั่นแหละนั่นก็มักก็ล่างก็สี่ห้าเด้อห้าสี่ตัวเดียวบ่ต้องกลับ
จ้า ค่ะ จ้า
ห้าสี่ไม่ต้องกลับขันมัก
ล่างตีปู่
นั่นแหละผู้มักอยู่คู่นี่
ค่ะ
ผู้มักที่
สรุปตัวเลขท้ายคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่สามแปดนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ฟังทั้งนี้สิเป็นบนฟังนี่เป็นล่างพี่น้องเดี๋ยวแอดอ่านบนสู่ฟังก่อนนะคะสำหรับตัวเลขบนนะคะมีศูนย์ห้า ศูนย์แปด หนึ่งสาม หกแปดเน้นศูนย์ห้า ศูนย์แปด หกแปดนะคะล่างนะคะมีห้าเก้า เจ็ดเก้า ศูนย์เก้า ห้าสี่เน้นเจ็ดเก้าตัวเดียวเม็ดเดียวเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อสำหรับตัวเลขหกตัวงวดที่แล้วก็หกตัวแบบนี้หกแปดศูนย์หนึ่งสามห้างวดที่แล้วออกมาเป็นศูนย์สามค่ะงวดนี้ได้มากคือกันตัวเลขหกตัวหกแปดศูนย์หนึ่งสามห้าพ่อแม่พี่น้องพิจารณาเบิ่งเอาเนาะค่ะเนาะแต่ว่าปูเราก็จับเลขให้แล้วล่ะ แล้วก็เลขสิบสามนี่นะคะเด็กน้อยเด็กน้อยนะคะงวดที่แล้วเนี่ยเห็นอยู่ต้นตะเคียนว่าสั่นว่าเห็นเป็นศูนย์สามงวดนี้เพิ่นว่าหนึ่งสามว่าสั่นพี่น้องคะก็มาตรงกันกับเลขของปูพอดีหนึ่งสามนี่นี่แต่ว่าปูเราบ่มักว่าสั่นเราบ่มักหนึ่งสาม เอาสำหรับสิบล่างนะคะสิบล่างมีห้าเจ็ดศูนย์นะคะหลักหาหลักเจ็ดหลักศูนย์หน่วยล่างมีเก้านะคะหลักสิบล่าง อีกสูตรหนึ่งนะคะมีหาหกเจ็ดศูนย์เก้าแปดซึ่งก็มาตรงกันห้าเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้ห้า เจ็ดศูนย์นะคะหลักหน่วยล่างมีสี่ห้าเจ็ดศูนย์เก้าหนึ่งพี่น้องคะเอาแคปหน้าจอตัวเลขเด้อพี่น้องเด้อตัวเลขแนวทางจากปู่สามแปดนะคะขอโทษที่แอดไปตามปู่สาไปนิดนึงเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะคะขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนโชคโชคหมานหมานลำลำรวยรวยเฮ่งเฮ่งปังปังไปน้ำกันนะคะตัวเลขทุกตัวมีสิทธิ์เขามีสิทธิ์หลุดทุกทุกตัวจังใดก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะแล้วก็ต้องขอขอบบุญขอบคุณตัวเลขแนวทางดีๆแบบนี้ค่ะจากปู่สามแปดนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกถ้าไม่อยากสิพลาดกับตัวเลขเด็ดๆแบบนี้เขามาแล้วก็อย่าลืมค่ะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารตัวเลขเด็ดๆดังๆจากทางช่องนะคะพ่อแม่พี่น้องคะสำหรับคลิปนี้นะคะแนวทางจากปู่สามแปดตัวเลขก็มีเพียงซ้ำนี้ค่ะเอาไว้พ้อกันใหม่กับแอดในคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ